สวัสดีครับพบกันเช่นเคยช่องหนุ่มเมืองชล ชาแนล นะ นี่พามาดูร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะ เดี๋ยวไปดูยำแซ่บๆมันๆในร้านนะ เดี๋ยวพามาดูเมนูทางร้านก่อนนะครับ นี่นะ เมนูตอนนี้มีสองหน้านะครับ ดูเลยนะ
ทานยำอะไรดีคะ
นี่นะ เดี๋ยวจะโทรมาสั่งนะเบอร์โทรทางร้านเบอร์นี้เลยนะครับ นะมีสองหน้านะครับ นะเมนูยำส้มตำนะมีนะ เดี๋ยวดูวัตถุดิบทางร้านนะครับ
สั่งยำดูเมนูได้เลยนะคะ
หอยตัวใหญ่ๆเลยนะครับ แซลมอนชิ้นเบ้อเร่อเลยนะแซลมอนตอนนี้ใช้เป็นตัวแล้วนะที่ร้านนะ หั่นกันแบบสดๆเลยนะครับ ปูดำมีกั้งนะมีไข่แดงนะ นะไข่แมงดาเยอะเลยนะไข่แมงดา เป็นหนึ่งร้านยำนะที่ใช้แมงดาเยอะที่สุดนะ ร้านยำโคตรแมงดานะ
ของลูกค้ายำไปเลยหรือแยกน้ำคะยำไข่แมงดา
น้องเบสสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจ๊เปิ้ลสวัสดีครับ
ไข่แมงดาเอายำไปเลย
นี่เดี๋ยวไปดูยำด้านข้าง นะ ไม่รู้ว่ายำอะไรอยู่นะ
ดูเมนูหน้าร้านก่อนได้เลยค่ะ
บินหนาตึบเลยนะวันนี้นะ
ยำมะม่วงกุ้งสดหน้าทะเลแยกน้ำกินกลับบ้าน
อันนี้เป็นยำอะไรครับเจ๊
ยำมะม่วงกุ้งสุกกุ้งสดค่ะ
ยำ ยำมะม่วงกุ้งสดนะเมนูนี้หกสิบบาทนะครับ นะทั้งตำทั้งยำนะรับประกันความแซ่บเหมือนเดิมนะ
เชิญเลยค่ะ
วัตถุดิบทางร้านจัดเต็มนะครับนู่นน้องเบสควงกระมังอยู่นู่นนะ อันนี้เป็นแบบแยกน้ำยำนะ
รบกวนลูกค้าจดหน่อยได้ไหมคะ
เป็นแบบน้ำยำก็ใส่ วัตถุดิบภาชนะสวยงามนะ นะยังเพิ่มปูอัดอีกนะ
วิวค่ะยำมาม่าค่ะ
นี่กุ้งสดหรือกุ้งสุกนะเจ๊
กุ้งสด
กุ้งสดนะหกสิบบาทนะ
มาม่าทะเลเผ็ดๆนะคะ อ๋อสามอย่าง
สามสิบจ้า เก็บข้าวมาแล้วเจ็บนี้เลยจ้าจ้าจ้า
แมงดาเนาะ
ค่ะ พี่คนละครึ่ง
ได้เลยค่ะ อันนี้ไปทั้งตัวนะคะ
ไม่ได้แกะแบบเมื่อวานนั้นหรอ
แกะไปถึงที่เปิดกระดองนะไข่
นะยำไข่แมงดาแบบนี้
เอาแบบพร้อมกินเลยได้ไหมคะ
ได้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 
ของวิวไหมคะ นึกว่าทำให้แบบเมื่อวาน แล้วเดี๋ยวมาอีกรอบไปซื้อ
ได้ได้จ้าได้จ้า
เดี๋ยวไปสั่งราดหน้าก่อน
ยำกุ้งสดหกสิบบาทไปแล้วนะ นี่ใส่ภาชนะสวยงามนะครับ ยำไข่แมงดานะ น้องเบสไปดูไกลนะดูมองไม่เห็นเลย นี่นะซุปเปอร์ซูมเลยนะ นี่นะไข่แมงดานะ อันนั้นเจ๊ทำยำอะไรอยู่ครับ
ยำมาม่าทะเลค่ะ
มาม่าทะเลนะหกสิบบาทนะ ทำกันชุลมุนวุ่นวายเลยนะครับ นี่นะ ไข่แน่นๆเลยนะ รับประกันไข่เลยใช่ไหมครับน้องเบส ที่นี่ไม่แน่นไม่ให้ไปนะ ไม่ว่าจะสองไข่สามไข่นะ ให้กันทั้งตัวนะไข่เป็นแผ่นเลย ต้องมาลองต้องมาโดนนะใครมาโดนแมงดาร้านนี้จะติดใจนะครับ
กำลังงัดให้เลย
โอเคค่ะ
นี่นะ
ไปงัดเองเหมือนไม่ได้ยินเลย
นะลูกค้ามากินเมื่อวานติดใจนะ อร่อยไหมครับ
กินเกลี้ยงเหลือแต่น้ำหน่อยนึง
กินเกลี้ยงแล้วแต่น้ำหน่อยนึงโอ้โหนี่บอกแล้ว ยำไข่แมงดาที่ใครกินแล้วติดใจนะ
หนูบอกอย่าไปกินนะเดี๋ยวมันจะทานหนูแพ้อาหารทะเล
หรอนี่ลูกค้าไปกินนี่คนนี้นะนี่นะ
ได้ไหม
คนละครึ่งค่ะ
จ้า
อืม ไม่เคยกินนะลูกค้ากินเมื่อวานติดใจกลับมาซ้ำนะ บอกแล้วแมงดาร้านนี้ใครลองก็ติดใจนะครับ
ลุงนี้โทรศัพท์มาสองเครื่องแล้วเมื่อวาน
<laughs> ต่อไปเป็นยำอะไรครับเจเปิ้ล
นี่เป็นยำวุ้นเส้นค่ะพี่ค่ะ
ยำวุ้นเส้นนะหกสิบบาทนะ
เป็ดช้อนมาม่าขึ้นมาถึง บินนี้นะคะมียำมะม่วงกุ้งสดค่ะยำมาม่าทะเลแยกน้ำยำจ่าได้แล้วนะคะ ต่อได้ยำวุ้นเส้นหนึ่งถุง
ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะที่ร้านนั่งทานได้แล้วนะมานั่งทานที่โต๊ะแบบนั้นได้เลยนะครับนี่นะโต๊ะมีนั่งโต๊ะไม่พอมีเสริมนะครับทางร้าน
ใส่ด้านหลังเลย
เสริมด้านหลังได้นะครับ นะน้ำยำแซ่บๆเลยนะ
ต่อได้ยำวุ้นเส้น
เปิ้ลไปเร็วมากเลยนะครับกล้องก็ไม่ได้ดูเลยนะครับ บินเยอะครับ
ต่อได้ยำวุ้นเส้นจ้า
อันนี้พี่เขาจ่ายตังค์แล้ว ยายยายดูผักกาดหอมให้หนูหน่อย ผักกาดหอม เอาเหรอไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร
ฉีกได้เลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะทำให้ใหม่นะคะ
ขนาดลูกค้าแย่งยำหนูจดเลย
สั่งไปแล้วใช่ไหมคะของพี่สั่งแยกน้ำไหมไหมแยกน้ำสองอย่างไหมคะยำมะม่วงกุ้งสด
อันนี้เป็นยำอะไรครับ
ร้อยยี่สิบค่ะ
อันนี้เป็นยำวุ้นเส้นแยกน้ำค่ะ
ยำวุ้นเส้นแยกน้ำยำนะหกสิบบาทเหมือนเดิมนะครับ ราคานี่มิตรภาพเลยนะ ราคานี่จับต้องได้เลยนะครับ ใครมากินก็ต้องมาติดใจนะร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะ ผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนกันได้นะครับ สนุกสนับสนุนคนทำมาหากินนะ แยกน้ำยำเจจะ ใส่ถุงให้อย่างนี้เลยนะครับไม่ต้องชิมนะ รับประกันความแซ่บเวอร์นะ
ยำปูม้ากุ้งสดบวกไข่แดงน้ำปลาร้าเมนูนี้ร้อยยี่สิบจ้ะ
ยำอะไรนะครับ
ยำไข่ปูไอ้ยำปูม้าบวกกุ้งสดไข่แดง
ยำปูม้ากุ้งสดไข่แดง เมนูนี้เท่าไหร่นะเจ๊
ร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบบาทนะปูสดๆเลยนะครับ
ปูที่ร้านนี้สดทุกวันนะคะ
สดทุกวันมาจากเรือเนาะ
ใส่ถุงมือไม่ทันโดน ข้างบนเนี้ย
ได้แล้วค่ะขอบคุณนะคะ
งานแบบนี้เลยนะอืม
เบต้าขอกำลังน้ำปลาร้าหน่อยลูก
ปูม้าไข่แดงกุ้งสดนะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะน้ำปลาร้าไหมครับ
น้ำปลาร้าค่ะ
น้ำปลาร้านะอืม เดี๋ยวมาดูน้ำยำฉ่ำๆกันนะ
เอามาด้วย เอามาด้วยอ่ะ
นะแบบนี้เลยนะ
ทีนี้ยำอะไรหรือแยกลูก เขาไม่ได้บอกค่ะ
ร้อยยี่สิบบาทนะ แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวมาดูน้ำยำนะฉ่ำๆแซ่บๆเลยนะ นี่นะแบบนี้นะ น้ำยำไหม กลิ่นปลาร้านี่เข้าจมูกเลยนะครับ ปลาร้าก็จะเป็นสูตรของทางร้านต้มเองเลยนะ
ค่ะเนี่ยค่ะร้อยยี่สิบ
นี่นะร้อยยี่สิบบาทไปแล้ว มีข้าวโพดให้อีกนะ มีข้าวโพดแล้วมีมะม่วงไหมครับ
อันนี้ไม่มีนะคะ
ลูกค้าเน้นเป็นข้าวโพดใช่ไหมครับ นี่นะเป็นแบบนี้นะ
ยำปูม้ากุ้งสดบวกไข่แดงน้ำปลาร้าค่ะ ร้อยห้าสิบใช่ไหมแม่
อันนี้คือร้อยยี่
เต็มกล่องเลยนะ
ร้อยยี่สิบค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ
น้องเบนต่อบินนะแม่มีส้มตำสามครก
ค่ะ สั่งหรือยังคะ
ตำมะม่วงบวกขนมจีน
คะ อ๋อต่อจากอันนี้เลยค่ะ
ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมมาอุดหนุนนะชลบุรีนะร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะ
เบนต่อบินเลย
นี่แหละ
มาลองความแซ่บกันนะ
ยำผักกระเฉด
ต่อไปเป็นยำอะไรครับน้องเบส
ยำผักกระเฉดค่ะ
ยำผักกระเฉดนะหกสิบบาทนะ แบบนี้เลยนะครับ นี่เจ๊เปิ้ลไปทำอะไรครับนี่
ส้มตำสามครกเลยค่ะ
ส้มตำสามครกติดเลยนะบอกแล้ว ทั้งตำทั้งยำนะ รับประกันความแซ่บเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวไปดูส้มตำดูส้มตำ อันนี้ตำอะไรเจ๊
นี่ตำมะม่วงค่ะตำมะม่วงปูม้าน้ำปลาร้าขนมจีน
ตำมะม่วงปูม้าน้ำปลาร้านะ ซุปเปอร์ซูมเลยนะ นะเน้นย้ำมะนาวสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ไม่มีมะนาวขวดแปลกปลอมเลยนะครับที่ร้านนะครับ ตอนนี้ใช้มะนาววันหนึ่งตกกี่ลูกครับเจ๊
ยกกระสอบกันเลยค่ะ
เดี๋ยวนี้ใช้มะนาวยกกระสอบแล้วนะ
กระสอบนึงก็มีประมาณหกร้อยลูก
หกร้อยลูกนะต่อวันนะ นะมะม่วงก็สดๆใหม่ๆนี่เลยนะครับ
แต่ก่อนจะคั้นที่บ้านนะคะเดี๋ยวนี้มาคั้นให้ลูกค้าเห็นเห็นเลย
อืม เมื่อก่อนคั้นที่บ้านนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้มาคั้นที่นี่แล้วค่ะพี่
มี มีคนบอกว่าที่ร้านใช้มะนาวขวดนะก็เลยต้องมาคั้นที่ร้านให้เห็นเลยนะครับ เมื่อก่อนนี่จะคั้นใส่ขวดมาจากบ้านนะครับเนาะเจ๊เนาะ
ใช่ค่ะ
อืม มีบางคนบอกว่าที่ร้านใช้มะนาวขวดนะก็เลยมานั่งคั้นที่ร้านเลยนะตอนนี้นะ
ค่ะให้เห็นกันไปเลย
เอาให้เห็นกันจัดๆเลยนะว่ามะนาวขวดหรือมะนาวคั้นนะ รับ
ปกติคั้นที่บ้านก็ลูกค้าเยอะเงี้ยพี่มันก็จะไม่ทันอ่ะเราจะคั้นจากที่บ้านแต่นี้ไม่เป็นไรค่ะ
ใช่ อืม
ก็คั้นจากที่นี่กันเลย
มะนาวสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อืม ตำมะม่วงขนมจีนปูม้านะ แบบนี้เลยนะ
ที่ต้มยำอ่ะเป็นไข่ปลาเหรอคะ ไข่ปลาแซลมอนเนี่ยเหรอคะไม่มีแต่ปลาแซลมอนนะ
ยายยกพื้นที่ให้เขาด้วย
น้ำข้นน้ำใสคะ
ไปดูน้องเบสยำต่อน้องเบสยำอะไรครับ
ยำไข่แดงค่ะ
ยำไข่แดงน้ำปลาร้าไหมเอ่ย
ไม่ค่ะ
ยำไข่แดงไม่ปลาร้านะ
เอาหนูเลย ของใครกิน
เดี๋ยวเรามาดูเมนูนี้เมนูสุดท้ายนะขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะ ผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนได้นะร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะคะ
ใช่ค่ะคุณลูกค้าแล้วก็จะเป็นแบบทะเลอะค่ะเป็นกุ้งหมึกเอาเป็นปลาแซลมอนเหรอคะ
ปลาแซลมอนที่ทำไว้ต้มยำ
นี่ มันยำอย่างเดียวอะ
ต้มต้มยำปลาแซลมอนที่ไม่ได้ทำลูก รวมเนาะโอเค
นี่นะ
นี่นะคะยำไข่แดง
นี่นะเมนูสุดท้ายนะขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะ เดี๋ยววันนี้ขอบคุณเจเปิ้ลมากนะครับขอบคุณครับน้องเบสสวัสดีครับ